จินตนาจิตสกุลนะคะจากบริษัทโตโยต้าเชียงรายค่ะ ปรัชญาในการทำงานให้ประสบความสำเร็จก็คือการทำจริงรู้จริง อยากจะให้เขาได้ลงมือสัมผัสอะไรจริงจัง เขาถึงจะได้มีโอกาสได้รู้ว่าควรจะพัฒนาอะไรต่อไป จะได้สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าไปด้วย หัวใจสำคัญของงานเนี่ยนะคะในการที่จะสร้างความประทับใจลูกค้าตอนนี้ความจริงใจนะคะ ความซื่อสัตย์ที่ทุกคนจะต้องมีให้กับลูกค้า เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้มีโอกาสได้กลับเข้ามารับบริการของเรานะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กลับเข้ามาแต่ลูกค้าก็ยังจดจำเราในสิ่งที่ดีๆ ทุกอย่างที่เรามีอะไรดีๆ เราควรที่จะสื่อสารไปถึงลูกค้า และให้ลูกค้าเนี่ยได้รับรู้หรือว่ามีโอกาสได้มาสัมผัส ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสได้กลับเข้ามาอยู่กับเราได้อย่างต่อเนื่อง